สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเลือกตั้งนอกเขตนะคะ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ลงทะเบียนเลือกเขต เลือกสสไว้นอกเขตหรือเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ เราก็พิมพ์ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ หรือเช็คสิทธิ์เลือกตั้งก็ได้ค่ะ พิมพ์พศเข้าไปด้วยนะคะ สองห้าหกหก กดเข้าไปค่ะก็จะขึ้นหน้านี้ตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะคะ ก็กรอกเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะคะ ถ้าเราค้นแล้วอาจจะไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาเว็บนี้นะคะ ด้านบนนะคะ มีเขียนไว้ให้นะคะ จะพิมพ์ก็ได้แต่อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเราก็ใส่เลขรหัสบัตรประจำประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ จะขึ้นข้อมูลให้นะคะ ชื่อจังหวัดที่เรามีสิทธิ์ เขตที่มีสิทธิ์ ก็จะเป็นเขตที่ต่างจังหวัดของเรานะคะ วันเลือกตั้งล่วงหน้าก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคม จังหวัดที่ไปใช้สิทธิ์คือสมุทรปราการค่ะ เขตสถานที่ที่ไปใช้สิทธิ์นะคะ เขตที่ สี่ โรงเรียนบางพลีราชบำรุงนะคะ ลำดับที่ในบัญชีก็คือ ก็จะบอกลำดับเลขที่มานะคะ สิ่งที่จะต้องจดจำก็คือเขตที่มีสิทธิ์และลำดับในบัญชีค่ะ ขั้นตอนโดยย่อนะคะที่ไปเลือกตั้งวันนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นก็คือเราต้องทราบว่าเขตที่มีสิทธิ์ของเราอยู่เขตที่เท่าไหร่ และลำดับในบัญชีคือลำดับที่เท่าไหร่สำหรับเพื่อนที่อยู่จังหวัดไหนที่คนไม่เยอะเขาอาจจะจัดโต๊ะเดียวใช่ไหมคะ แต่เพื่อนคนไหนที่อยู่ในจังหวัดที่มีคนใช้สิทธิ์เยอะเขาอาจจะแยกเป็น สองสาม โต๊ะ เราจะเข้าแถวจุดไหน เราก็ต้องดูที่โต๊ะว่าโต๊ะนั้นเลือกเขตที่เท่าไหร่ เช่น เขต หนึ่งถึงห้า โต๊ะแรก เขต หกถึงสิบ โต๊ะที่สอง เราต้องเข้าแถวให้ถูกจุดนะคะ บางจุดนอกจากเขตแล้วเขาก็จะเขียนด้วยว่าลำดับที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ สิ่งสองอย่างเนี้ยก็คือจำเป็น และเมื่อเข้าไปในคูหาก่อนที่เขาจะให้เราลงคะแนนเนี่ย เราจะต้องรู้ลำดับ เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะถามนะคะว่าลำดับในบัญชีเนี่ยอะไร แล้วเขาก็จะเขียนในใบเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นลำดับจำเป็นมากนะคะ ก็อย่างที่แจ้งก็คือเข้าไปดูเว็บไซต์ได้นะคะ ก็จะรู้ข้อมูลทั้งสองอย่างนี้เลยค่ะค่ะ เมื่อเข้าคูหาแล้วนะคะ ก็จะมีการให้เซ็นชื่อและรับใบเลือกตั้งนะคะ ถ้าสะดวกก็เตรียมปากกาไปด้วยก็จะดีค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้ร่วมกับเพื่อน บัตรประจำตัวประชาชนอย่าลืมพกติดตัวเพื่อเป็นหลักฐานในการตรวจสอบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ